ครับข่าวแรกคุณเยี่ยมยุทธจะพากันไปที่เกาหลีใต้
ครับ
ซึ่งเป็นเรื่องราวค้างคากันมาหลายวัน แล้วก็เป็นเรื่องที่สั่นสะเทือนประเทศเป็นข่าวพาดหัวใหญ่ที่อเมริกาด้วยนะครับ
ครับถือว่าเป็นหกชั่วโมงในเกาหลีใต้ที่เรียกว่าบีบหัวใจนะครับเพราะว่ามีเหตุการณ์ทางการเมืองเกิดขึ้นแล้วก็เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องราวที่ถูกพูดถึงในไทยเยอะเลยนะครับมีอัปเดตครับฝ่ายค้านเกาหลีใต้เตรียมยื่นถอดถอนประธานาธิบดียูนซุกยอลเมื่อวันพฤหัสบดีจากความพยายามประกาศกฎอัยการศึกในช่วงสั้นๆขณะที่ตำรวจโสมขาวนั้นเตรียมสืบสวนผู้นำเกาหลีใต้และรัฐมนตรีหลายรายจากข้อกล่าวหาก่อกบฏทรยศชาติตามการรายงานของรอยเตอร์ครับ
ครับ
เมื่อช่วงดึกวันอังคารประธานาธิบดียูนประกาศกฎอัยการศึกเพื่อหวังควบรวมอำนาจสั่งห้ามการเคลื่อนไหวทางการเมืองและปิดกั้นการทำงานของสื่อมวลชนแต่ว่าการเคลื่อนไหวของผู้นำรายนี้ได้จุดกระแสขุ่นเคืองให้ประชาชนตัดสินใจลงถนน
저 는 이 비상 계엄을 통해
และสร้างความกังวลให้กับพันธมิตรนานาชาติของรัฐบาลกรุงโซล
망 국의 나락으 로 떨어지 고 있 는 자 유 대한 민국을
ถึงเสถียรภาพทางการเมืองของประเทศครับ
재건 하 고 지켜.
สมาชิกสภาจากพรรคประชาธิปไตยหรือว่า Democratic Party ซึ่งเป็นพรรคฝ่ายค้านหลักของประเทศเตรียมลงมติถอดถอนประธานาธิบดียูนออกจากตำแหน่งในเวลา สิบเก้านาฬิกาของวันเสาร์ตามเวลาท้องถิ่นตามการเปิดเผยของโฆษกพรรคขณะที่ทางพรรคพลังประชาชนหรือว่า People Power Party ซึ่งเป็นฝ่ายรัฐบาลนั้นเสียงแตกในประเด็นนี้ครับคุณรัตพลแต่ระบุว่าจะคัดค้านการถอดถอนผู้นำเกาหลีใต้ที่มีเวลาดำรงตำแหน่งเหลืออีกสองปีจากวาระทั้งหมดห้าปีครับ ทั้งนี้พรรคประชาธิปไตยต้องการเสียงอย่างน้อยแปดเสียงจากฝ่ายรัฐบาลที่มีจำนวนหนึ่งร้อยแปดเสียงเพื่อให้ได้เสียงสนับสนุนสองในสามในสภาเพื่อเดินหน้าถอดถอนผู้นำ โดยวันพฤหัสบดีประธานาธิบดียุนที่กำลังต่อสู้เพื่ออนาคตทางการเมืองได้รับเรื่องลาออกของรัฐมนตรีกลาโหมเกาหลีใต้คิมยองฮยอนผู้แนะนำให้เขาประกาศกฎอัยการศึกและแต่งตั้งทูตเกาหลีใต้ประจำซาอุดิอาระเบียชเวบยองฮุกมารับตำแหน่งนี้แทนครับรัฐมนตรีกิจการภายในเจ้าหน้าที่ระดับสูงด้านการทหารและสมาชิกพรรคฝ่ายค้านที่ผลักดันการถอดถอนประธานาธิบดียูนออกจากตำแหน่งต่างยืนยันตรงกันว่ารัฐมนตรีคิมซึ่งเพิ่งยื่นใบลาออกนั้นแนะนำให้ผู้นำเกาหลีใต้ประกาศกฎอัยการศึก ทางด้านรองรัฐมนตรีกลาโหมคิมซอนโฮกล่าวระหว่างการให้ข้อมูลกับสภาเมื่อวันพฤหัสบดีว่าไม่ทราบเกี่ยวกับการใช้กฎอัยการศึกจนกระทั่งมีการประกาศออกมาในค่ำคืนวันอังคารและรัฐมนตรีกลาโหมยังได้สั่งการให้ทหารบุกอาคารรัฐสภาอีกด้วยพร้อมเสริมว่าตนนั้นคัดค้านกฎอัยการศึกและกล่าวขอโทษพร้อมแสดงความรับผิดชอบที่ล้มเหลวในการป้องกันเหตุการณ์ดังกล่าวไม่ให้เกิดขึ้น นอกจากนี้สื่อยอนฮับของเกาหลีใต้รายงานด้วยครับว่าผู้บัญชาการทหารเกาหลีใต้เองก็ยื่นใบลาออกเช่นกัน ทางหัวหน้าฝ่ายสืบสวนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเกาหลีใต้ยืนยันในระหว่างการขึ้นให้ข้อมูลกับสภาเกาหลีใต้ว่ากำลังสืบสวนข้อกล่าวหาก่อกบฏทรยศชาติและอาชญากรรมที่เกี่ยวข้องกับการประกาศกฎอัยการศึกที่ทางพรรคฝ่ายค้านและนักเคลื่อนไหวนั้นยื่นฟ้องประธานาธิบดียูนรัฐมนตรีกระทรวงกิจการภายในและรัฐมนตรีกลาโหมที่เพิ่งยื่นใบลาออกไปโดยตอนนี้อดีตรัฐมนตรีกลาโหมถูกห้ามเดินทางออกนอกประเทศระหว่างกระบวนการสืบสวนอ้างอิงจากสื่อ วาย ที เอ็น ครับ ไปดูปฏิกิริยาจากประเทศที่อยู่ใกล้เคียงครับนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นชิเงรุอิชิบะกล่าวว่าสถานการณ์ความมั่นคงของญี่ปุ่นอาจเปลี่ยนแปลงจากความไร้เสถียรภาพของรัฐบาลกรุงโซลและความก้าวร้าวของเกาหลีเหนือที่เพิ่มขึ้นแต่ว่าจนถึงขณะนี้ยังไม่มีปฏิกิริยาใดๆจากฝั่งรัฐบาลกรุงเปียงยางออกมาเกี่ยวกับประเด็นทางการเมืองที่เกิดขึ้นในเกาหลีใต้ครับ และเมื่อวันพุธรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐแอนโทนีบลิงเคนกล่าวกับรอยเตอร์ว่าสหรัฐไม่ทราบเกี่ยวกับการประกาศกฎอัยการศึกของประธานาธิบดีเกาหลีใต้ขณะที่ผู้บัญชาการกองทัพสหรัฐในเกาหลีใต้พลเอกพอลลากาเมราเตือนทหารอเมริกันให้ระมัดระวังให้หลีกเลี่ยงพื้นที่การชุมนุมและให้เหล่าทหารแจ้งผู้บังคับบัญชาเกี่ยวกับแผนการเดินทางในกรณีที่มีเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นทั้งนี้ครับสหรัฐมีทหารประจำการที่เกาหลีใต้ราว สองหมื่นแปดพันห้าร้อย นายหลังสงครามเกาหลีเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ประธานาธิบดียูนซึ่งคว้าชัยเลือกตั้งที่ขับเคี่ยวกันอย่างมากในเกาหลีใต้เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ได้รับการยอมรับจากผู้นำชาติตะวันตกในฐานะพันธมิตรของสหรัฐในความพยายามผนึกกำลังของประเทศประชาธิปไตยในการต่อสู้กับระบอบเผด็จการในจีน รัสเซียและที่อื่นๆของโลกแต่ว่าในเกาหลีใต้นั้นประธานาธิบดีรายนี้ถูกกล่าวหาว่าใช้มาตรการแข็งกร้าวในการบริหารประเทศจากการปราบปรามการประท้วงและเรียกผู้วิจารณ์ว่าเป็นเผด็จการคอมมิวนิสต์และผู้ต่อต้านรัฐ โดยแผนการถอดถอนผู้นำโสมขาวมีขึ้นหลังค่ำคืนอันวุ่นวายที่ประธานาธิบดียุนจะประกาศกฎอัยการศึกเมื่อวันอังคารนะครับก่อนยกเลิกในอีกไม่กี่ชั่วโมงหลังจากนั้นและหากการถอดถอนได้รับมติสนับสนุนนั้นศาลรัฐธรรมนูญเกาหลีใต้จะต้องพิจารณาว่าจะเดินหน้าตามคำร้องถอดถอนผู้นำหรือไม่ซึ่งเป็นกระบวนการที่ใช้เวลายาวนานถึงหนึ่งร้อยแปดสิบวัน และในระหว่างที่ประธานาธิบดียูนถูกระงับบทบาทหน้าที่ไปนั้นนายกรัฐมนตรีฮันดุกซูจะเข้ามารับหน้าที่ผู้นำเกาหลีใต้แทนแต่หากประธานาธิบดียูนตัดสินใจลาออกหรือถูกถอดถอนจากตำแหน่งจะต้องมีการจัดเลือกตั้งใหม่ภายในหกสิบวันโดยผู้นำยูนแห่งเกาหลีใต้นั้นเผชิญกับแรงกดดันทางการเมืองจากคะแนนนิยมที่ตกต่ำในระดับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาหลายเดือนแล้วนะครับและฝ่ายค้านก็สามารถกุมเสียงข้างมากเกือบสองในสามของสภามาตั้งแต่การเลือกตั้งกลางเทอมเมื่อเดือนเมษายนครับคุณรัตพล